เรียนท่านประธานสภาที่เคารพแล้วก็ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกับผมนายวีระธิรพัฒรานนท์ในฐานะกรรมธิการขอแสดงความเห็นในหลักการและเหตุผลที่ผมเสนอให้ตัดลดงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ2567เหลือเพียง50,000ล้านบาทจากวงเงินที่รัฐบาลเสนอมาจำนวนทั้งสิน้น120,000 2,000ล้านบาทตามที่ผมได้ขอสงวนความเห็นเอาไว้ในการประชุมของคณะกรรมาการวิสามันเพื่อมาชี้แจงให้ท่านประธานแล้วก็ท่านสมาชิกได้ร่วมกันพิจารณาก่อนที่จะให้ความเห็นชอบร่างพรััินี้ในลำดับต่อไปคขอเชิน ท่านวีระธีระพัตรานนท์ครับขอบคุณครับท่านขอบคุณครับท่านประธานเลียนท่านประธานสภาที่ครรพแล้วก็ท่านสมาชิกสภาผูแ้แทนราษฎรกระผมนายวีระธีรพัตรานน,น,ท,านาท์ในฐานะกรรมธิการขอแสดงความเห็นในหลักการและเหตุผลที่ผมเสนอ ให้ตัดลดงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ2,567เหลือเพียง5,000 0ล้านบาทจากวงเงินที่รัฐบาลเสนอมาจำนวนทั้งสิ้น122,000ล้านบาทตามที่ผมได้ขอสงวนความเห็นเอาไว้ในการประชุมของคณะกรรมการวิสามันเพื่อมาชี้แจงให้ท่านประธานแล้วก็ท่านสมาชิก ได้ร่วมกันพิจาราก่อนที่จะให้ความเห็นชอบร่างพรบ่งหยตินี้ในลําดับต่อไปท่านประธานที่เคารพครับผมจะใช้เวลาที่มีค่าของที่ประชุมแห่งนี้ไม่มากเพื่อแสดงเหตุผลถึงความจําเป็นต้องปรับลดวงเงินงบประมาณรายจ่ายดังนี้ครับแต่ก่อนที่จะกล่าวถึงเหตุผลในการตัดงบประมาณรายจ่ายที่ว่าเพื่อใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจตามโครงการดิจิทัลวอลเล็ต ที่อยู่ในงบประมาณเพิ่มเติมผมมีข้อสังเกตเบื้องต้นเป็นประเด็นสำคัญว่าแท้ที่จริงแล้วเราต้องมองภาพรวมของโครงการดิจิทัลทั้งหมดซึ่งใช้เงินรวมกัน4 5 0แสนห0ล้านบาทแม้จะมีการลดวงเงินจากเดิม5 0 0แสนล้านว่ามีความเชื่อมโยงกับแหล่งที่มาของเงินที่จะใช้ในโครงการนี้นอกเหนือจากงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม,ตมที่เรากำลังพิจารณากัน ในวาระที่สองและวาระที่สจะเรียกว่าเป็นการจัดทำงบประมาณแบบรวมหอ่อหรือว่าเป็นแพ็กเกจซึ่งเป็นการใช้เทคนิคในการจัดทำรับงบประมาณที่ไม่ตรงไปตรงมาเรื่องนี้ความเหมาะควรผมจะไม่อภิปรายแต่อยากตั้งเป็นข้อสังเกตให้เห็นถึงความปิดปกติในการจัดทำงบประมาณ เพื่อดำเนินการโครงการนี้เอาไว้สำหรับที่มาของเงินที่จะใช้ในโครงการดิจิ t a l Wallet มาจาก3แหล่งแหล่งแรกเป็นงบประมาณรายจ่ายปี6-7เป็นงบปกติบวกกับงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมที่เรากำลังพิจารณากันในขณะน,นี้วงเงินรวมกัน165,000 0ล้านบาท2 มาจากงบประมาณปกติปี2568 1 5 0 0 0ล้านบาท3จากงบประมาณปกติปี68โดยไม่บอกที่มาอย่างชัดเจนเป็นวงเงิน1,32,000ล้านบาทตรงนี้มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะใช้วิธีให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือทกศทดลองจ่ายไปก่อนตามมาตรา28ของพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐหรืออาจจะออกเป็นงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมของปี2 5 6 8หรืออาจจะจัดสรรวงเงินงบปมาณปี6ปกติในปี268 8ที่กำลังพิจารณาอยู่ในชั้นกรรมธิการในขณะนี้ก็ไม่ทราบได้แต่ประเด็นก็คือว่างบประมาณปี68ซึ่งต้องใช้เงินประมาณ1 5 2 7 0 0ล้านบาท จนถึงขนาดนี้ทางกระทรวงการคลังก็ยังไม่ส่งรายละเอียดเข้ามาชี้แจงในคณะกรรมธิการออของงบประมาณรายจ่ายปี68ทั้งๆที่รับปากว่าจะจัดส่งมาให้ภายในสองสัปดาห์แต่นี้ก็ล่วงเวลามาเป็นเวลา5สัปดาห์แล้วผมเข้าใจว่าคงมีปัญหาแต่ผมจะยังไม่พูดตรงนั้นแต่ทั้งหมดนี้สรุปได้ว่าค่อนข้างจะฉุกระ ชุลมุนชุลเกสมกับที่รัฐบาลบอกว่ามีความจำเป็นฉุกเฉินเร่งเร่งด,วด่วนท่านประธานครับเงินที่ใช้ในโครงการนี้ทั้งหมดมียอดรวมกัน450,000ล้านเทียบกับเทียบแล้วเท่ากับร้อยละ2.5ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศที่ตกประมาณ18ล้านล้านบาทในแง่จำนวนต้องถือว่าไม่มาก เพียงแต่ว่ามาดำเนินการในช่วงเวลาที่รัฐบาลก่อนหน้านี้ใช้เงินในการประคับประคองเศรษฐกิจไปถึงร้อยละสิบของ GDP ในการต่อสู้ในช่วงวิกฤตสาธารณสุขด้วยการออกพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินรวมกัน1.5ล้านล้านบาท อันที่จริงช่วงเวลานี้ควรจะเป็นช่วงเวลาของการถอนคันเร่งในส่วนที่รัฐบาลจะอัดเงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจเป็นช่วงเวลาที่รัฐบาลจะต้องปรับลดไม่ใช่กู้เงินเพิ่มผ่านการขาดดุลอย่างต่อเนื่องพอกพูนจากเดิมที่เคยมีอยู่จนทำให้ยอดคงค้างหนี้สาธารณะของประเทศเพิ่มขึ้นในอัตราเร่ง ที่น่าเป็นห่วงที่กำลังเป็นอยู่ในขณะน,นี้ถ้าท่านได้ดูแผนประมาณการทางด้านการคลังสมปีข้างหน้าท่านก็จะเห็นว่าตัวเลขอัตราส่วนหนี้สาธารณะเมื่อเทียบกับ GDP มิได้ลดลงตรงกันข้ามร้อยละประมาณร้อยละ68ถึงร้อยละ69เมื่อเทียบกับ GDP ซึ่งแน่นอน ไม่เกินเพดานที่คณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังกําหนดไว้ร้อยะเจแต่ก็ต้องบอกว่าไม่มีไม่มีไม่มีแนวโน้มที่ตัวเลขนี้จะลดลงในอนาคตอคันใกล้การดําเนินนโยบายการคลังผ่านการทํางบประมาณขาดดุลเรื้อรงังและพอกผูนี้สาธารณะไปเรื่อยๆแบบนี้อันตรายครับ แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือการใช้เงินดังกล่าวเป็นการกระตุ้นผ่านการจับจ่ายใช้สอยอุปโภคบริโภคซึ่งมีลักษณะเป็นลักษณะเฉพาะกิจและดําเนินการทางด้านดีมานไซส์แทนที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการลงทุนและการผลิตซึ่งเป็นการดําเนินการทางด้านซัพพลายไซส์ที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจไทยในอนาคตมากกว่าแม้ว่าเรื่องนี้จะสามารถถ,ถกเถียงกันได้ว่า การดําเนินงานทางด้านการดำเนินการนโยบายเศรษฐกิจทางด้านดีมานไซส์จะนํามาซึ่งการดําเนินการทางด้านสปายไซส์ในอนาคตได้ก็าตามทีอันนี้ผมอยากตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ด้วยเช่นกันท่านประธานครับแต่ถึงแม้ว่าจะมีการผลักดันโครงการดิจิตอลว a l เล็ของรัฐบาลจะมีความสลับซับซ้อนเพื่อลดความเสี่ยงทางด้านข้อกฎหมายในทางปฏิบัติ อย่างที่ผมได้ลำดับความมาก่อนหน้านี้แต่ผมก็อยากจะชื่นชมรัฐบาลในการตัดสินใจที่ยอมใช้วิธีงบประมาณปกติในการใช้เงินทําโครงการนี้ผ่านงบประมาณปี2567ผ่านงบประมาณปี2568เพื่อให้ทางฝ่ายนิติบัญญัติได้ตรวจสอบเพื่อความรอบคอบโดยไม่โดยไม่ใช้การเงินกึ่งการคังที่ให้สถาบันการเงินของรัฐ ดำเนินการจ่ายเงินไปแทนก่อนและไม่ใช่เป็นการออกพระราชกําหนดกู้ยืมเงินมาใช้ในโครงการนี้แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าการผ่านให้ความเห็นชอบงบประมาณที่กําลังดําเนินการอยู่ในขณะนี้จะไม่มีความเสี่ยงทางด้านการเงินการคลังในอนาคตท่านประธานที่เคารพครับสิ่งที่ผมอยากจะเรียนต่อไปก็คือการดําเนินการโครงการนี้ นอกจากประเด็นทั้งข้อกฎหมายซึ่งมีความสุ่มเสี่ยงว่าจะขัดกับพรามหยัิวินัยการเงินการคลังของรัฐขัดกับพรามหยัดวิธีการงบประมาณรวมทั้งพรามหยัดเงินคงครังและพระามหยัิการบริหารหนี้สาธารณะรวมทั้งรายละเอียดในภาคปฏิบัติที่อาจจะมีช่องว่างรูโ่ทำให้โครงการนี้ไม่ได้ผลเต็มที่อย่างที่ตั้งใจไว้ผมเข้าใจว่าในประเด็นนี้ท่านกรรมธิการท่านอื่นๆก็คงได้แสดงความคิดเห็นไปแล้วผมจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ โดยสรุปประเด็นข้อกฎหมายในการดำเนินนโยบายดิจิ t a l Wallet ยังเป็นปัญหาอาจจะต้องส่งไปให้มีการตีความโดยองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญในอนาคตแต่ผมคิดว่าประเด็นทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ประเด็นทางด้านการเมืองก็ควรให้ความสนใจไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันผมขออนุญาตท่านประธานพูดถึงประเด็นทางด้านเศรษฐกิจ โดยจะไม่รบกวนเวลาของที่ประชุมมากประการแรกถ้าเราดูวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในบ้านเราในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงปี2529ถึง2 5 0 0ประธานโทษครับปี2527ถึงปี2529ที่มีการลดค่างเงินบาทและช่วงปี2540ถึง2542 ที่มีการลอยตัวค่างเงินบาทสิ่งที่ควรตันหนักก็คือวิกฤตที่เกิดก่อนหน้านี้มีความแตกต่างไปจากสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ที่อาจจะพัฒนากลายเป็นวิกฤตในอนาคตได้ทั้งนี้เพราะลากเง่าของวิกฤตเศรษฐกิจการเงินที่สำคัญก่อนหน้านี้ เป็นเรื่องของหนี้ต่างประเทศภาครัฐและหนี้ต่างประเทศภาคเอกชนจนทำให้ต้องมีการปรับระบบอัตราแลกเปลี่ยนด้วยการลดค่าเงินบาทในปี2527และการลอยตัวค่าเงินบาทในปี2540แต่สำหรับคราวนี้รากเหง้าของปัญหาเป็นเรื่องของหนี้สาธารณะและหนี้ครัวเรือน ซึ่งเป็นเรื่องของเงินบาทไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินตราต่างประเทศที่สำคัญเชื่อมโยงกับการบริหารทางด้านการเงินกลางการคลังของรัฐโดยตรงซึ่งต้องบอกว่าเราไม่เคยมีประสบะการณ์ในการจัดการปัญหาแบบนี้มาก่อนมาถึงตรงนี้ผมอยากจะเสนอให้ทางการที่เกี่ยวข้อง ศึกษาบทเรียนจากสิ่งที่เกิดขึ้นในต่างประเทศในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิกฤตที่เกิดขึ้นในประเทศกรีซซึ่งกลายเป็นวิกฤตค่างเงินยูโรไปด้วยแม้ว่ารายละเอียดของสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะแตกต่างกับบ้านเราในขณะนี้แต่ความเหมือนที่เกิดขึ้นเหมือนกันก็มองข้ามไม่ได้ประเด็นที่สอง ถ้าหากเรามองให้ลึกลงไปในงบประมาณที่จัดทําในอดีตปัจจุบันและในอนาคตขณะนี้เราจะเห็นตัวชี้วัดอันหนึ่งที่เป็นอันตรายซ่อนเล้นอยู่นั่นก็คืออัตราส่วนระหว่างรายจ่ายดอกเบีย้ยเทียบกับรายได้ที่รัฐบาลจัดเก็บในแต่ละปีถ้าหากดูแบบคร่าวๆจะเห็นว่างบประมาณรายจ่ายปี67มีรายจ่ายเพื่อชําระหนี้ภาครัฐ สามแสนสี่หมื่นหกพันล้านบาทตัวเลขกลมๆมนะครับในนี้เป็นการชำระคืนเงินต้นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันล้านบาทเป็นการชำระดอกเบี้ยสองแสนสองหมื่นเจ็ดพันล้านบาทหรือเท่ากับร้อยละแปดในขนาดนี้งบประมาณที่เราทำเป็นการจ่ายดอกเบี้ยร้อยละแปดของประมาณการที่เป็นรายได้ที่รัฐบาลจัดเก็บในแต่ละปี ในขณะที่งบมาณรายจ่ายปี68ซึ่งกําลังเสนอให้การให้ให้คณะกรรมการพิจารณาอยู่นั้นมีรายจ่ายเพื่อชําระหนี้ภาครัฐ4ี0แ0นหนึ่งล้านบาทเป็นการชําระคืนเงินต้น1นึ่งแสนล้านบาทชําระดอกเบี้ยอย่างเดียว2องแสนล้านบาทหรือเท่ากับร้อยละเก้าสรุปแบบสั้นย่อก็คือเราจ่ายดอกเบี้ยในแต่ละปี ในงบประมาณรายจ่ายประจำปีเกือบเท่าร้อยละสิบของรายได้ที่เราหามาได้ทั้งนี้โดยไม่ต้องบอกว่าในการทำตัวเลขก็มีการตุกติกเล่นกลเพื่อทำให้ตัวเลขที่เป็นรายจ่ายเพื่อการบริหารหนี้ของภาครัฐต่ำกว่าความเป็นจริงตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นอันตรายถ้าหากแนวโน้มยังมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ประเด็นที่สาม ้าหากมองตัวชีวัดที่สำคัญอ mm ีกตัวหนึ่งคืออัตราส่วนระหว่างงบจ nah ่ายลงทุนกับยอดขาดดุนงบประมาณในขณะนี้และในอนาคตอันใกล้นี้ถ้าดูแบบคร่าวๆเราจะเห็นว่างบจ่ายลงทุนในงบประมาณปี67จํานวน7 0 1 0 0 0ล้านบาทในขณะที่การขาดดุนงบประมาณ6,93,000ล้านบาทเช่นเดียวกับงบประมาลายจ่ายปี68 ซึ่งมีงบจ่ายลงทุน9,800ล้านบาทเทียบกับการขาดดุล8,65,700ล้านบาทแม้ว่างบจ่ายลงทุนดังกล่าวจะไม่น้อยกว่าร้อยละ20ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีและยังมียอดสูงกว่างบขาดดุลงบประมาณในแต่ละปีก็ตามทีแต่นี่เป็นสัญญาณเตือนภัยที่ต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษทั้งนี้เพราะ ย,ยังไม่ต้องพูดถึงนิยามของงบจ่ายลงทุนของสำนักงบประมาณที่ยังมีข้อถกเถียงว่าเหมาะสมหรือไม่เป็นการบิดเบือนเพื่อให้ตัวเลขงบจ่ายลงทุนสูงกว่าที่ควรจะเป็นและคำนวณงบจ่ายลงทุนที่นำโครงการร่วมทุนภาครัฐและเอกชนหรือโครงการ PPP บางรายการมารวมไว้ในงบจ่ายลงทุนอีกต่างหากความผิดปกติที่ชัดเจนมากก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น ในงบประมาณรายจ่ายประจําปีงบประมาณปี2567และงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจําปีงบประมาณปี2567ที่พวกเรากําลังพิจารณาให้ความเห็นชอบอยู่ในขณะนี้เพราะเป็นการทํางบประมาณขาดดุลสูงที่สุดจนติดเพดานการทํางบประมาณขาดดุลอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจําปีปกติ และงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณปี2567ทำให้มียอดขาดดุลรวมกัน8,500ล้านบาทในขณะที่เพดานที่จะขาดดุลได้โดยไม่ผิดกฎหมายนั้นอยู่ที่8,15,000ล้านบาทจะเห็นว่าเหลือเพดานที่จะขาดดุลได้เพียง10,000ล้านบาทนั่นเท่ากับว่า การใช้จ่ายงบประมาณแทบไม่เหลือช่องว่างให้ทำอะไรได้อีกต่อไปแล้วท่านประธานที่เคารพและท่านสมาชิกสภาผูแ้แทนราษฎรครับเรื่องที่ผมกล่าวโดยสั้นย่อดังกล่าวยังไม่รวมภาระทางการคลังในงบประมาณที่รัฐบาลต้องตั้งวงเงินจ่ายสมทบให้กับกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการกบกขอกองทุนประกันสังคมปกศที่ยังไม่ครบถ้วน ทั้งนี้ยังไม่รวมภาระการคลังนอกงบป,ประมาณตามมาตรา28ของพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังที่มียอดคงค้างอยู่ในขณะนี้1ล้านล้านบาทเช่นเดียวกันมีภาระนอกงบป,ประมาณซึ่งยังไม่มีการบริหารจัดการในขณะน,นี้อีก3ก้อนใหญ่ก้อนที่1ภาระนี่ของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง1 1 0 0 0 0ล้านบาทภาระนี่ใน ภาระหนี้ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย98,000ล้านบาทภาระหนี้สินของกองทุนประกันวินาศภัยที่มีการที่มีพาระต้องจ่ายสินไหมทดแทนบริษัทประกันวินาศภัยที่ล้มละลายแล้วอีกไม่น้อยกว่าอีก8,000 80, 0ล้านบาทนี่เป็นส่วนหนึ่งของระเบิดเวลาที่จะทําให้ภาคการคังของรัฐมีความอ่อนไหวจนสามารถพัฒนาเป็นวิกฤตการเงินการคัง,งในอน,นาคต ถ้าบริหารจัดการกันไม่ถูกต้องท่านประธานครับผมอยากเพิ่มเติมข้อมูลด้วยประสบการณ์จากประเทศอื่นที่เคยประสบวิกฤตการคลังอย่างรุนแรงเป็นตัวอย่างให้เราเห็นบทเรียนและช่วยกันพิจารณาสักนิดเมื่อเกิดวิกฤตการคลังแล้วเศรษฐกิจกโดยรวมจะซบเซาซึมนานอัตราการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจกต่ำต่อเนื่องและถึงขั้นติดลบ ราคาทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์หุ้นพันธบัตรและอื่นๆจะไม่ขยับปรับตัวขึ้นเพราะขาดแรงซื้อการลงทุนใหม่จะไม่เกิดขึ้นและเมื่อต้องลงมือแก้ไขกันอย่างจริงจังสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการตัดลดงบประมาณรายจ่ายประจำอย่างหนัก งบประมาณรายจ่ายประจําที่มีประสบการณ์จากชาติอื่นที่เขาประสบปัญหาทางด้านการคลังที่ต้องตัดอย่างรวดเร็วและรุนแรงประกอบไปด้วยเงินบําเหน็จบํานาญข้าราชการเงินอุดหนุนชดเชยสินค้าอุปโภคบริโภคเงินสมทุกกองทุนต่างๆจะถูกตัดยอดลงมาอย่างอย่างอย่างรุนแรง ในเวลาเดียวกันจะต้องมีการขึ้นภาษีเพื่อเพิ่มรายได้ภาครัฐและอุดช่องว่างการขาดดุลงบประมาณด้วยการตัดลดงบประมาณรายจ่ายในขณะที่การจ้างงานการผลิตการออมจะได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างทั้งหมดนี้เป็นเพียงการวาดภาพคร่าวๆและหวังว่าจะไม่เกิดขึ้นในอนาคตถ้าหากเราดำเนินนโยบายการคลังไม่รอบคอบจนเกิดผลจนเกิดความผิดพลาด ส่งผลให้เกิดความเสียหายร้ายแรงอย่างใหญ่หลวงท่านประธานครับผมขอรบกวนเวลาที่ประชุมอีกเล็กน้อยนะครับผมอยากจะพูดถึงประเด็นการเมืองที่เกี่ยวข้องกับโครงการดิจิท a l วอลเล็โดยขอตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ดังนี้หนึ่งโครงการนี้เนื่องจากเป็นเรือธงของพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลในการถแถลงนโยบายต่อ รัฐสภาทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการบริหารจัดการที่ดำเนินไปในลักษณะที่นำเป้าหมายมาสร้างความชอบธรรมในวิธีการที่จะนำไปสู่เป้าหมายนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมากประเด็นที่สองจะมากหรือน้อยก็ปฏิเสธไม่ได้ ว่านี่เป็นนโยบายในการหาเสียงก่อนการเลือกตั้งที่สร้างภาระทางการคังในอนาคตและอาจจะเป็นตัวอย่างให้รัฐบาลในอนาคตใช้นโยบายการคลังแบบสุ่มเสียงเช่นนี้อันที่จริงยังมีประเด็นมากกว่าที่ผมอยากจะสรุปอันที่จริงยังมีประเด็นมากกว่านี้แต่ผมอยากจะขอสรุปสั้นๆเพียงแค่ว่าด้วยเหตุนี้ เพื่อให้การดําเนินงานนโยบายดําเนินตามนโยบายด้วยโครงการดิจิ t a ลวอลเล็ดังกล่าวลดความเสี่ยงที่จะเกิดวิกฤตการคลังแนอนาคตผมจึงเสนอให้ลดวงเงินในงบประมาณรายจ่ายประจาเพิ่มเติมประจำปี2567จากเดิม122,000ล้านเหลือเพียง5,000ล้านและลดการขาดดุลจากเดิม112,000ล้าน เหลือเพียง40่หมืนล้านบาทการลดวงเงินและลดการขาดดุลดังกล่าวผมเชื่อว่ามีความเหมาะสมสอดคล้องกับภาระทางการคลังที่ตึงตัวอยู่ในขณะนี้แม้การเสนอขอลดปรับลดวงเงินดังกล่าวอาจจะไม่มากพอจะทำให้ภาระทางการคลังลดลงอยู่ในระดับที่เหมาะสมก็ตามทีถ้าหากพิจารณาเชื่อมโยงว่า การขาดดุลงบป,ประมาณในงบป,ประมาณรายจ่ายประจำปี2567และ2568อยู่ในเกณฑ์ที่เกินกว่ามาตรฐานที่ยอมรับได้คือร้อยละสาเมื่อเทียบกับจ d p การขาดดุลงบป,ประมาณแต่ละปีไม่เกินร้อยละสาซึ่งปัจจุบันประมาณร้อยละสเป็นหมุดหมายที่สำคัญที่จำเป็นถ้าหากต้องการหลีกเลี่ยงวิกฤตการเงินการคลังในอนาคตท่านประธานครับ แม้ว่าการลงมติให้ความเห็นชอบร่างพรบฉบับนี้ในวาระที่สองและวาระที่สามจะเป็นไปตามเสียงข้างมากของคณะกรรมาการที่ให้ลงให้คงตามร่างเดิมเอาไว้ก็ตามทีแต่ผมก็หวังว่าข้อสังเกตด้วยความห่วงใยที่ผมลำดับความมาตามลำดับจะทำให้เราตรักรู้ถึงสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตผมอยากจะสรุปในตอนท้ายว่าในขณะนี้ มีแนวคิดสำคัญต่อสิ่งที่รัฐบาลกำลังดำเนินนโยบายทางด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะนโยบายการคลังที่เชื่อมโยงกับงบประมาณรายจ่ายเชื่อมโยงกับหนี้สาธารณะและเชื่อมโยงกับรายได้ภาครัฐในปัจจุบันและอนาคตหนึ่งในนั้นคือโครงการดิจิทัลวอลเล t ที่เรากำลังจะพิจารณาให้ความเห็นชอบอยู่ในขณะนี้มีแนวคิดสองแบบด้วยกันแบบแรก ถ้าหากร,รัฐบาลดำเนินนโยบายเศรษฐกิจอย่างที่กำลังทำอยู่ในขณะน,นี้และที่จะทำต่อไปในอนาคตแบบไม่รอบคอบรัดกุมมากพอมีความสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิดวิกฤตการเงินการคลังในอนาคตได้แบบที่สอง ซึ่งเข้าใจว่าคงจะเป็นความคิดของทางรัฐบาลคือเห็นว่าถ้าหากรัฐบาลไม่ดำเนินการนโยบายแบบที่กำลังทำอยู่ในขณะน,นี้และในอนาคตอันใกลน้นี้จะทำให้เกิดวิกฤตการเงินการคลังในอนาคตหรือมิฉะนั้นก็สามารถหลีกเลี่ยงวิกฤตการเงินการคลังที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ผมคงไม่ต้องบอกว่า ผมเห็นด้วยกับแนวทางไหนเรื่องการเงินการคลังและวิกฤตการเงินการคลังเป็นเรื่องใหญ่ที่สำคัญเราไม่เคยมีประสบการณ์ในการแก้ไขเรื่องนี้มาก่อนถ้าหากเกิดวิกฤตดังกล่าวในอนาคตจะสร้างความลําบากให้กับพวกเรามากเสียยิ่งกว่าวิกฤตเศรษฐกิจการเงินที่เคยเกิดขึ้นสองครั้งในอนดีตที่ผ่านมา าาผมจึงหวังว่าสรุปแล้วครับสรุปแล้วครับอีกสองบรรทัดยังมีหลายมาตาอาจารย์ออผมทีเดียวแล้วจบล้ทีเดียวผมจึงหวังว่าท่านสมาชิกจะได้พิจารณาเรื่องการให้ความเห็นชอบร่างพร่ำยัดงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม,ตมฉบับนี้ด้วยความรอบคอบใช้สติปัญญาเต็มพิกัดโดยคำนึงถึง ประโยชน์ของส่วนรวมเป็นสำคัญขอบคุณครับ